ตอนที่ยี่สิบเก้า จุดจบของต้าเหมยจวง ทุกวันนี้ ไทเฮาเองก็มิได้อยู่เฉย ยังเพียรส่งคนไปสืบหาครอบครัวที่เหลือของเหยาหยาอยู่ทุกวัน หากกำจัดเหยาหยาไม่ได้ นางไม่มีวันข่มตาหลับ เมื่อฮ่องเต้ไม่ยอมพลิกป้าย สตรีที่คลั่งรักอย่างต้าเหมยจวง ย่อมเป็นอีกคนหนึ่งที่นอนไม่หลับ แม้ว่าไทเฮาจะเตือนนางแล้วว่าห้ามยุ่งกับเหยาหยา แต่มีหรือคนอย่างต้าเหมยจวงจะทนไหว ท่ามกลางแสงเทียน เหมยจวงเอ่ยกับว่านใจว่า ข้าอยากกำจัดนางเหยาหยา ว่านใจนิ้วหน้ากล่าวว่า แต่ไทเฮา เหมยจวงเอ่ยขัดขึ้นมาว่า เจ้าเลิกเอ่ยถึงไทเฮาเสียที ข้าหมายถึงอยากลงมือโดยมิให้ใครรู้ หวานใจครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวขึ้นว่า เหตุใดหวงกุยเฟยถึงไม่ทูลไทเฮาขอเป็นผู้ดูแลวังหลังเล่าเพคะ จะได้ออกคำสั่งกับเซี่ยนเฟยได้ เหมยจวงฟังแล้วในตาเป็นประกาย กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า จริงสิ ข้าลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท วันถัดมา ต้าเหมยจวงไปเข้าเฝ้าไทเฮาเพื่อทูลขอเป็นผู้ดูแลวังหลัง ซึ่งไทเฮาก็อนุญาต อันที่จริง ไทเฮาย่อมรู้ดีว่าเหมยจวงคิดจะทำอันใด เลยใช้โอกาสนี้ทดสอบคำขู่ของเหยาหยา หลังจากที่เหยาหยาได้รับรายงานเรื่องนี้ ไม่รอให้ใครมาเล่นงาน เผยยู่ไปเยือนตำหนักเปลี่ยนหลุน ส่งหลักฐานการฆาตกรรมฉีสุดอี้ให้เตอร์เฟย ทั้งยังเล่าต้นสายปลายเหตุที่ทำให้พี่ชายของนางถูกประหารให้ฟัง ทั้งแค้นเก่าแค้นใหม่ที่ตระกูลต้าทำไว้ ที่สุดเตอร์เฟยก็ได้โอกาสเอาคืน เหยาหยารอชมงิ้วฉากนี้อย่างใจจดใจจ่อ พอฮ่องเต้เสด็จมาในตอนค่ำ นางก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง หลี่เฉียนเหลอบีบจมูกนางเบาๆ กล่าวอย่างเอ็นดูว่า นี่เจ้าคิดจะกำจัดสนมของข้าให้หมดในคราเดียวเลยใช่หรือไม่ เพคะ เหยาหยาตอบรับอย่างน่าชื่นตาบาน เท่านั้นยังไม่พอ ยังทิ้งสายตายั่วยวนให้เขา ทำให้หลี่เฉิงเหลอเห็นแล้ว รู้สึกร้อนเผาไปทั่วท้องน้อย เขากระซิบถามนางเบาๆว่า นี่คงห้าเดือนกว่าแล้วกระมัง เหยาหยาพยักหน้าอย่างไม่รู้ชะตากรรม หลังจากที่อดอยากปากแห้งมานานหลายเดือน หลี่เชียนเหลอก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาออดอ้อนขอทำจนได้ บางคราเหยาหยาก็นึกสงสาร บางคราก็นึกหมั่นไส้ จนเผลอหยิกเข้าที่ท้องเขาไปทีหนึ่ง หลี่เฉียงเหลอแสร้งทำท่าเจ็บเกินจริง กล่าวกับนางว่า เจ้าทำร้ายฮ่องเต้ควรได้รับโทษ เหยาหยาหรี่ตามองเขากล่าวว่า อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะเพคะ มิเช่นนั้นหม่อมฉันจะไม่ยอมให้ฝ่าบาทขึ้นเตียงอีก ได้ยินอย่างนั้น หลี่เฉียงเหลอพลันถอนหายใจออกมาอย่างแรง ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมศีรษะเพื่อระงับอารมณ์พลุ่งพล่าน เหยาหยาเห็นแล้วอดใจอ่อนไม่ได้ สุดท้ายยอมให้เขาทำอีกครั้ง คนถึงได้สงบลง ในท้องพระโรงอีกสองวันถัดมา ขุนนางฝ่ายราชครูร่วมใจถวายฎีกา พร้อมหลักฐานเอาผิดหวงกุ้ยเฟย ในข้อหาฆาตกรรมนางกำนัลอำพรางศพ เพื่อวางแผนใส่ร้ายอดีตฮองเฮาและฉินอ๋อง ทั้งยังสร้างหลักฐานเท็จโยนความผิดให้เตอร์เฟย เรื่องที่ควรจะเงียบหายไปกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้มาจากฝ่ายที่มีปากเป็นดังใบมีด ราชครูมู่ไม่เพียงเล่นงานหวงกุ้ยเฟยแบบกัดไม่ปล่อย ยังเลยเถิดไปเล่นงานไทเฮา เรื่องที่ถูกข่มขู่ และถวายฎีกา รวมถึงขุนนางเกินครึ่งในท้องพระโรงให้ปลดไทเฮาออกจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ เพราะฮ่องเต้ถึงวัยที่ปกครองบ้านเมืองด้วยพระองค์เองแล้ว ไทเฮาไม่คิดว่าจะถูกเหยาหยาโต้กลับรวดเร็วเช่นนี้ จึงยิ่งแค้นเคือง ทว่ากลับไม่กล้าลงมือ ความจริงที่นางหวาดกลัว เพราะบุรุษทั้งสามต่างไม่รู้ว่านางมีสัมพันธ์กับทุกคน หากเขารู้เข้า นางย่อมกลายเป็นหญิงไร้ค่า คิดจะใช้งานพวกเขาอีก คงไม่มีใครยอม อำนาจที่นางได้มา นางต้องแลกมาด้วยร่างกาย ใครจะยอมให้มันพังทลายลงง่ายๆ เจ็ดวันหลังจากการสืบสวนสอบสวน ถึงแม้ว่าต้าเหมยจวงจะไม่ยอมรับสารภาพ ทว่าพยานหลักฐานกลับมัดตัวแน่นหนา โดยเฉพาะคำให้การของหวานใจ สุดท้ายสภาพของนางก็ไม่ต่างกับหวานรุ่ยอี้ ตายด้วยผ้าแพรขาว ตอนที่เหยาหยาได้ข่าวการตายของต้าเหมยจวง รู้สึกสะท้อนใจอยู่บ้าง ทว่าก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว เพราะหากต้าเหมยจวงไม่ตายวันนี้ ก็ต้องเป็นนางกับลูกที่ตาย เหยาหยาจึงไม่รู้สึกผิดกับเรื่องนี้ ด้วยความที่สนมในวังเหลือไม่ถึงสิบคน ไทเฮาจึงมีรับสั่งให้กองพิธีคัดเลือกนางในขึ้นถวายตัว ทว่า ฮ่องเต้รับสั่งระงับทั้งหมด แม่ลูกจึงเกิดการโต้เถียงกันอีกครั้ง ต้าหมี่เสียกล่าวว่า ฝ่าบาทจะโปรดปรานสตรีใดล้วนไม่สำคัญ แต่ในฐานะพระมารดา เปิ้นกงต้องการฮองเฮาที่เป็นคนในตระกูลต้าเท่านั้น หลี่เฉิงเหลอมิได้ตอบคำมารดา หันไปหยิบราชโองการลับให้ฉางกงกงนำไปถวายไทเฮา หลังจากที่ได้อ่าน ต้าหมี่เสีย ถึงกับทำราชโองการฉบับนั้นหลุดมือ เงยหน้าขึ้นมาสบตาบุตรชาย กล่าวว่า ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เสด็จพ่อของเจ้าจะทำเช่นนั้นไปเพื่ออันใด ฉางกงกงม้วนราชโองการคืนสภาพเดิม นำกลับมาถวายคืนแด่ฮ่องเต้ จากนั้นค่อมกายล่าถอยออกจากห้อง เพราะวาจาต่อจากนี้ ข้ารับใช้ไม่สมควรได้ฟัง หลี่เฉิงเหลอกล่าวว่า เสด็จแม่น่าจะรู้ดีกว่าลูกนะพะยะค่ะ ว่าเหตุใด เสด็จพ่อถึงไม่ต้องการฮองเฮาสกุลต้าอีก ต้าหมี่เสียฟังแล้วเอ่ยวาจาไม่ออก คล้ายโลกที่มองเห็นจะกลับตาลปัตร รู้สึกแน่นหน้าอกจวนเจียนจะเป็นลม หลี่เฉียนเหลอตะโกนเรียกนางกำนัลเข้ามาประกอง พาไทเฮากลับตำหนัก คืนนั้น ไทเฮาเรียกตัวเฉิงกัวกงเข้าเฝ้าอย่างลับๆ กว่าที่อีกฝ่ายจะกลับออกจากตำหนักฟ้าก็ใกล้จะสว่าง ข่าวนี้ไปถึงเหยาหยาในตอนเช้า หลังจากที่ฮ่องเต้เสด็จออกจากตำหนัก จิงชิงกล่าวว่า ไทเฮาคงไม่พระทัยร้าย คิด เอ่อ อยู่ๆ จิ้งชิงพลันเอ่ยวาจา ที่เหลือไม่ออกเสียดื้อๆ ทว่า เผยยู่กลับต่อที่เหลือให้ด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ ไทเฮา ต้องทำอยู่แล้ว เหยาหยาสำทับอีกว่า เพราะนางกำลังตั้งครรภ์ ถ้วยชาในมือเผยอยู่ร่วงตกแตก ส่วนจิ้งชิงอ้าปากค้าง ทั้งสองหันมามองเหยาหยาเป็นตาเดียว เหยาหยาเห็นหน้าทั้งสองแล้วนึกอยากหัวเราะออกมา กล่าวกลั้วยิ้มว่า พวกเจ้าไม่ได้ฟังที่พี่กู้ม่านบอกหรือ ว่าอาการป่วยของไทเฮาคล้ายของเปิ้นกง อีกอย่างตลอดสี่ห้าเดือนมานี้ แม่ทัพเอียน อันผิงโห เฉิงกัวกง ล้วนผลัดเปลี่ยนกันเข้าเฝ้าแทบจะทุกวัน ถึงจะแอบเข้ามาทางประตูหลัง โดยไม่ให้ใครเห็น แต่มีหรือจะรอดพ้นสายตาพี่กู้ม่านไปได้ ลองคิดกลับกัน ถ้าเจ้าเป็นไทเฮาตอนนี้ สิ่งแรกที่เจ้าจะทำคืออะไร ก่อกบฏ ยึดบัลลังก์ ยกชินอ๋องที่ควบคุมง่ายกว่าขึ้นเป็นฮ่องเต้ สองนางกำนัลตอบพร้อมกันประสานเสียง เหยาหยาพยักหน้า กล่าวว่า แล้วพวกเจ้าคิดว่า เปิ้นกงจะยอมให้เป็นเช่นนั้นหรือไม่ จริงๆกับเผยยู่ส่ายหน้าพร้อมกันอีกครา เหยาหยากล่าวว่า ดี ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยเปิ้นกงแต่งตัวเถิด ทั้งสองไม่จำเป็นต้องถามว่าเหยาหยาจะไปที่ใด รีบช่วยกันแต่งตัว ตำหนักเทียนคุน การมาเยือนของเหยาหยาทำให้ไทเฮาหวาดระแวงมิใช่น้อย รอให้ข้ารับใช้ออกไปจนหมด เหยาหยาก็เอ่ยขึ้นว่า เสด็จแม่ควรออกจากวังหลบไปคลอดลูกสักพักเถิดเพคะ อยู่ไปก็คิดฟุ้งซ่านเปล่าๆ ต้าหมี่เสียตะลึงจนพูดไม่ออกไปชั่วขณะ เหยาหยาไม่รอให้นางได้สติก็เอ่ยต่อไปว่า ฝ่าบาทคือสวามีของหม่อมฉัน หากมีคนคิดร้ายกับฝ่าบาท ย่อมไม่ต่างอันใดกับคิดร้ายต่อหม่อมฉัน หม่อมฉันกล่าวเช่นนี้ เสด็จแม่เข้าพระทัยหรือไม่เพคะ ตอนนี้ชีวิตของเสด็จแม่อยู่ในกำมือของหม่อมฉัน ควรเชื่อฟังดีๆ ดีกว่า เพคะ รู้จักระยะเวลาแล้ว อีกไม่นาน เรื่องครรภ์ของเสด็จแม่คงปิดไม่มิด รีบออกจากวังไปดีกว่าเพคะ อย่างน้อย ยังรักษาเกียรติให้ฝ่าบาทกับชินอ๋องได้ เอ่ยจบ เหยาหยาไม่รอฟังคำตอบ ลุกขึ้นยอบกายคราหนึ่ง หมุนตัวก้าวออกจากห้องโถง หลังจากที่เหยาหยากลับออกไป ข้ารับใช้ในตำหนักเทียนคุน ถูกโบยจนตายไปหลายคน สามวันหลังจากนั้น ไทเฮาก็เสด็จไปพำนักอย่างราชวังฤดูร้อนที่หยางโจว อีกสองวันต่อมา ชินอ๋องมาขอเข้าพบเหยาหยา นางย่อมรู้ว่าเขามาเรื่องอันใด หลี่ช้างเหลอมองไปที่ท้องของเหยาหยาปราดหนึ่ง ก่อนจะดึงสายตากลับอย่างรักษามารยาท จากนั้นเอ่ยขึ้นว่า ดูท่าว่าเสด็จแม่จะกลัวเซี่ยนเฟยยิ่ง ถึงได้หนีไปพำนักที่หยางโจว เหยาหยาแย้มยิ้มกล่าวว่า ไทเฮาเหนื่อยมามากแล้ว สมควรต้องพักบ้าง ท่านอ๋องไม่คิดเช่นนั้นหรือเพคะ หลี่ช้างเหลอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของนาง ตอบกลับเสียงเย็นว่า เปิ้นหว่าง หวังเป็นอย่างยิ่งให้เสด็จแม่ได้พักผ่อน หวังว่าเซียนเฟยจะไม่รบกวนเสด็จแม่อีก เพคะ หม่อมฉันจะไม่รบกวนไทเฮาอีก เว้นแต่ว่าไทเฮาจะไม่อยากพักผ่อน อยู่เงียบๆอย่างที่ควรจะเป็น เหยาหยาตอบรับด้วยรอยยิ้มเช่นเดิม จ้องกลับอย่างไม่เกรงกลัว หลังจากที่สบตากันอย่างไม่มีใครยอมใครได้พักหนึ่ง หลี่ชางเหลอก็เป็นฝ่ายขอตัวกลับ ก่อนไปเขาทิ้งท้ายประโยคหนึ่ง ในเมื่อเซียนเฟยจำเรื่องในอดีตได้ คงจำได้กระมังว่าเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เปิ้นหว่างไม่อยากให้มีครั้งที่สอง เหยาหยามองตามแผ่นหลังกว้างจนพ้นประตู ในใจลึกๆรู้สึกเห็นใจชินอ๋องอยู่บ้าง ได้แต่หวังว่าเขาจะเลือกทางเดินถูก ขณะที่หลี่ชางเหลอเดินออกจากซุ้มประตู บังเอิญชนกับเพ่ยอยู่ที่กำลังรีบร้อนเข้าพอดี ทำเอาร่างของนางถึงกับเซถลา หลี่ชางเหลอช้อนเอวของนางไว้ตามสัญชาตญาณ ครั้นพอรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ต่างผงะถอยห่างจากกันอย่างรวดเร็ว เผยอยู่ไม่คิดจะเอ่ยขอบคุณ นางทำความเคารพเขาอย่างลวกๆ จากนั้นก็สะบัดหน้าเดินเข้าตำหนัก เห็นอย่างนั้น หลี่ชางเหลอพลันรู้สึกโกรธกรุ่นขึ้นมาทันที เขาหันไปเรียกนางคำหนึ่ง ทว่าเผยอยู่กลับทำทีเป็นไม่ได้ยิน เดินหายเข้าไปในตำหนักหน้าตาเฉย จะว่าไป เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับการถูกเมินเท่าใดนัก จึงรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างยิ่ง ไม่นึกว่าเจ้านายกับลูกน้องจะเหมือนกันถึงเพียงนี้ เหยาหยาไม่ได้เล่าให้ฮ่องเต้ฟังเรื่องที่พูดคุยกับชินอ๋อง ขาแรกหลี่เฉียนเหลอยังดูหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่พอได้พลิกผ้าห่มกับนางไปยกหนึ่ง ถึงได้อารมณ์ดีขึ้นมา จะว่าไป ตอนนี้เขามีเพียงนางคนเดียว เดิมทีก็ไม่ชอบพลิกป้ายอยู่แล้ว ยิ่งไม่มีคนมาคอยกำกับ เขายิ่งไม่สนใจใยดี เหยาหยาจึงกลายเป็นสตรีที่มีอำนาจสูงสุดในวังหลัง ทั้งที่มีตำแหน่งเป็นรองเตอร์เฟย ถึงแม้ตาหงยังอยู่ในมือไทเฮา แต่ฝ่ายในต่างรู้ดีว่าควรจะให้ความเคารพผู้ใด ติดที่นางตั้งครรภ์ ฮ่องเต้เลยมอบอำนาจดูแลวังหลังให้เตอร์เฟยเป็นการชั่วคราว